ในวันนี้เรามา Update การเพาะปลากัดยักษ์ที่ A Betta Farm กันนะครับ เป็นปลากัดยักษ์ multicolor นะครับ พ่อชื่อบิ๊กนะครับ แม่มิสบิ๊กนะครับ multicolor สวยมาก ตอนนี้ลูกปลากัดอายุ สี่สิบ วัน ออกสี เอ่อเขียวนะครับ มีแบบครีบแดงแล้วก็ครีบเหลืองแข็งแรงมากนะครับ ขนาดตัวก็ประมาณ หนึ่งเซนติเมตรกว่าๆนะครับ แข็งแรงมากๆ คู่นี้แยกออกมานะครับ เพราะว่าเขาโตเร็วนะครับ แล้วก็จะรบกวนแย่งอาหารตัวอื่นๆนะครับ ก็เลยแยกออกมาเพื่อศึกษาเฉพาะนะครับ เนี่ยเขาแข็งแรงจริงๆนะครับ สวยงามมาก นี่ลูกลูกปลากัดยักษ์อายุ สี่สิบ วันที่ A Betta Farm นะครับ สวยมาก ยังไม่ลอกสีนะครับ พ่อแม่เป็น multicolor ก็ต้องอีกประมาณ สอง เดือนนะครับ ถ้าสัก สี่ เดือนเนี่ยเราก็คงจะพอรู้นะครับว่าสีจะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆสายพันธุ์ดีนะครับ แล้วก็สวยมากนะครับ ปลากัดยักษ์เนี่ยเป็นปลาที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเราสามารถเลี้ยงโชว์ในโหลใหญ่ๆได้เลยนะครับ ดูแล้วสง่างามมากนะครับ ใช้ประดับห้องทำงานหรืออาคารสถานที่ได้ดีมากนะครับ ก็เป็นลูกปลากัดอายุ สี่สิบ วันนะครับ นำมาให้ท่านได้ชม ถ้าอย่างไรก็ติดตาม Update ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ